ขอทางนะครับ ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อย ขอทางหน่อยนะครับ
ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ
เร็วนะครับ
พี่เคนขอจับมือหน่อย หนูไม่เข้าไปหรอกไม่ต้องนั่นก็ได้ แค่ได้ถ่ายแค่นี้ก็พอแล้ว โชคดีนะคะ พี่โชว์เดินทางปลอดภัยนะคะ
โอเคครับ
บ๊ายบาย